สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ The Sky Garden นะครับกาญจนบุรีนะครับ เป็นคาเฟ่ที่พักนะครับที่เงียบสงบมากบรรยากาศดีมาก ตอนนี้อยู่ในเรือนะครับของทางร้านที่มีเช่าเช่าได้นะครับ ผมก็เลยมาอาศัยพื้นที่ตรงนี้ในการสื่อสารพลังงานเก็บบรรยากาศดีๆน่ารักน่ารักให้ทุกคนกลับไปฝากกันนะครับ ก็วันนี้จะอ่านไพ่ในเรื่องความรักให้ฟังนิดนึงว่า พลังงานคนที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ตัวของคุณเนี่ย มันพร้อมจะมีความรักแล้วหรือยังอ่ามาเช็ค energy ดีกว่าตัวของคุณพร้อมที่จะมีความรักแล้วหรือยังนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครได้มาฟังพลังงานนี้กันบ้าง ก็มาดูกันว่า อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคุณที่เขานำพาคุณมาฟังคลิปนี้นะครับ ขอเช็คห้าใบ ถ้าห้าใบที่ผมขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ตัวตนลัคนาราศีหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณเลยเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนผ่านไปนะครับถ้าเกิดใครอยากฟังต่อก็ได้นะครับ ขอบคุณการรับชมโฆษณาสนับสนุนช่องด้วยนะครับอ่ะ <coughs> กับหัวข้อที่ว่าคุณตัวของคุณเนี่ยพร้อมที่จะมีความรักแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ โอเค เป็นแรนดอมนะครับ เป็นแรนดอมเกี่ยวกับความรักเรากันเนาะอ่ะขออนุญาตนะครับ มี The Fool King of Cup ห้าถ้วยครับ Devil ห้าไม้นะครับใต้สำรับเป็นสี่เหรียญขอพูดถึงสัญญาณเกี่ยวกับตัวเลขเดือนวันที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณ ที่มาเจอคลิปนี้ก่อนนะครับมี ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ลัคนาราศีมังกรนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี แล้วก็ คนที่เกิดวันพุธ คนที่มีเลขสิบห้าเลขห้าเยอะๆนะครับแล้วก็เลขศูนย์เนาะให้บอกผมว่า คนที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะครับหรือคนที่กำลังดูไพ่ทาโร่ดูการทำนายดวงดูการดูดวงอยากหมกมุ่นมากๆเลยเพื่อหาคำตอบอะไรบางอย่างอยู่แล้วคุณก็เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญโดยเฉพาะเรื่องความรักนะครับใครที่พลังงานตรงกับสิ่งที่ผมพูดเรามาฟังเรื่องนี้ดูนะครับไพ่บอกผมประมาณนี้แล้วก็พลังงานทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นบนไพ่ทั้งหมดมันจะหลอมันจะเล่าประมาณว่าตอนนี้มีพลังงานกลุ่มคนที่เข้ามาฟังที่จะเล่าเรื่องนี้ กำลังหมกมุ่นกำลังเสพติดกับอะไรบางอย่าง Devil ขึ้นกับ King of Cup อาจจะเป็นคนที่สบายใจพื้นที่สบายใจหรือใครสักคนหนึ่งอยู่แต่มันมีพลังงานของความกังวลความสับสนเกิดขึ้นบนหน้าไพ่ที่ปนอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ใต้สำรับมีไพ่สี่เหรียญเหมือนแบบกลัวพลังงานชีวิตจะหายกลัวสิ่งดีๆของตัวเองจะหายไปอะไรประมาณนั้นทีนี้มาดูกันว่าสิ่งที่ไพ่เล่าตอนนี้พลังงานตรงของคุณแค่ไหนนะครับใครเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญไม่บังเอิญนะครับเรามาเช็คกันว่าตัวของคุณพร้อมที่จะมีความรักที่ดีแล้วหรือยังนะครับอ่ะ โอเค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับวันนี้ผมใช้ไพ่อ่า Deviant Moon ในการอ่านเนาะ ไปต่อครับ ผมหยิบไพ่ได้ใบแรกก็คือห้าถ้วยอีกแล้วนะครับ สามเหรียญ ถามว่าพลังงานตัวคุณพร้อมที่จะมีความรักแล้วหรือยังนะฮะ เก้าถ้วย สี่ไม้ โอเค ตอบได้เลย ใครที่มาเจอคลิปนี้พลังงานตัวคุณพร้อมที่จะมีความรักหรือไม่ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่าใบสุดท้ายมันคือ Empress ครับ ตัวของคุณพร้อมที่จะมีความรักดีๆแล้ว แต่มันติดอยู่หนึ่งใบ นี้ผมขออนุญาตเปิดให้ให้ครบก่อนเลยจะเล่าให้ฟัง Queen of Cup ผมเข้าใจแล้ว The Death ถามว่ามันควรมีความรักแล้วหรือยัง คำตอบคือมีได้ แต่คุณต้องปรับบางอย่าง มีสองใบที่ต้องปรับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง The World เก้าถ้วย สี่ สี่ไม้เจ็ดถ้วยนะครับ Empress กับไพ่ห้าเหรียญเนาะ ใต้สำรับเป็นไพ่เจ็ดไม้ ไพ่แอบบอกผมว่าคนที่มาฟังคลิปนี้ <coughs> คุณเป็นคนรักแบบหมกมุ่น รักจริงแหละ รักแบบสุดๆเลย แต่ว่าคุณเป็นคนรักแล้วอยากให้สิ่งที่รักของคุณน่ะ ตรงทำตามความต้องการของคุณด้วย แล้วก็ตรงตามใจคุณด้วย เพราะว่าไพ่ Queen of Cup ขึ้นห้าถ้วยมันเป็นนิสัยบางอย่าง มันเป็นความรู้สึกประมาณว่าถ้ารักปุ๊บจะจะคาดหวัง จะรู้สึกว่าสิ่งนั้นต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็พยายามจะให้สิ่งที่รักเป็นตามสิ่งที่เรารู้สึกว่าคิดว่าดีสำหรับเขา ดังนั้นผมจะบอกแบบนี้พลังงานตรงนี้ทำถามว่าทำไมต้องเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นไพ่อย่างนี้ครับห้าถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการจ้ำจี้จ้ำไชหรือการบังคับให้ใครคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนไพ่บอกว่าคน <coughs> การเปลี่ยนแปลงระหว่างการเรียกอะไรดี การจะให้อะไรสักอย่างในชีวิตหรือคนบางคนเปลี่ยนเนี่ยมันต้องเกิดจากการที่เขาเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเพราะใครบางคนอยากให้เปลี่ยน ดังนั้นน่ะมันต้องปรับเรื่องนี้ก่อนนะครับเพราะว่าสามเหรียญขึ้นกับเดทเนี่ยหมายความว่าอะไรสถานการณ์ที่สามบุคคลที่สามสิ่งที่สามเกิดขึ้นมันถึงมีการเปลี่ยนแปลงเช่นสมมติว่าคนสองคนอยู่ด้วยกันนะครับมีอะไรบางอย่างเป็นตัวแปรเชื่อมระหว่างคนสองคนเช่นครอบครัวเพื่อนสังคมบางอย่างเนี่ยไอ้สิ่งตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนใครสักคนเองโดยที่คนสองคนไม่ได้บังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกันและกันดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าสถานการณ์ที่สามที่เป็นตัวขับเคลื่อนความสัมพันธ์ของคนคู่นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของคุณทั้งคู่เองอย่าพยายามไปจ้ำจี้จ้ำไชหรือเปลี่ยนแปลงใครสักคนนึงด้วยการที่เราอยากให้เป็นสิ่งนั้นเพราะเราคิดว่าเขาสิ่งนี้ดีกับเขานะครับแล้วก็ไพ่บอกว่าเมื่อคุณปรับเรื่องนี้ได้เข้าใจเรื่องนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยเก้าถ้วยขึ้น The World หมายความว่าคุณ happy กับสิ่งที่คุณเป็นแล้วคุณไม่ได้ปรารถนาว่าคนรอบตัวหรือสิ่งที่รอบตัวคุณต้องเป็นแบบใดอ่ะคุณจะมีความสุขจากตัวเองก่อนเพราะว่าเก้าถ้วยมันคือ The World มันเป็นไพ่ประมาณว่าเรา happy กับการที่เราเป็นแบบนี้ยอมรับที่คนมองเราแบบนี้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าพอศรัทธาในตัวเองมากพอที่จะเป็นแบบนี้ไปที่ไหนก็ได้คุณไม่ได้ทำตามคำสั่งของใครไม่ได้ทำตามทำตามความต้องการของใครแต่คุณทำตามความรู้สึกดีๆของตัวเองแล้วก็มองว่าตัวเองเป็นแบบนี้ก็ยอมรับตัวเองได้ดีอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ตัวของคุณกับพลังงานรอบตัวมันเข้ากันได้และมีความสุขที่สุดใบต่อมาไพ่บอกว่าสี่ไม้ขึ้นกับเจ็ดถ้วยคุณจะ สามารถ plan ชีวิตตัวเองได้แบบที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าใครต้องทำตามแผนคุณ แล้วเมื่อคุณเดินไปในแผนของคุณแล้วเนี่ย คนที่เห็นดีเห็นชอบกับแผนของคุณเขาจะเข้ามาเดินคู่คุณเองโดยที่เขาไม่ต้องมานั่งอยู่ในกระบวนการของการทำหรือไม่ทำของคุณเข้าใจไหมดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรคุณทำด้วยตัวคุณไปก่อน แล้วคนที่เห็นในสิ่งที่คุณทำอย่างตั้งใจปุ๊บเขาจะเข้าใจว่าคุณทำอะไร แล้วก็จะเดินมาข้างคุณเองนะครับใบต่อมา Empress ขึ้นกับห้าเหรียญจงรู้ไว้ว่าความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์มันไม่มีความสัมพันธ์ที่ใดๆเลยที่ ที่สามารถ support ความขาดของกันและกันได้อย่างสมบูรณ์แบบเออคำนี้ดีมากเพราะว่า <coughs> ไพ่ใบสุดท้ายครับมันคือไพ่ของความสมบูรณ์คือ Empress หรือการปกป้องแต่มันขยายด้วยไพ่ของความขาดคือห้าเหรียญดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเริ่มมีความสัมพันธ์หรือมีความรักคนจงรู้ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ขาดอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยคำว่าขาดตรงนี้อยู่ที่ว่าคุณจะหาช่องทางแห่งการเติมเต็มความขาดตรงนี้ยังไงเช่น ยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าคุณรักกันมาสิบปียี่สิบปีอยู่กันมานานมากๆระยะระยะระยะเวลาที่มันนานมันมีอะไรบางอย่างที่ขาดหลุดล่วงไประหว่างกาลเวลาเช่นความใส่ใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นที่มันหายไประหว่างทางทีนี้ไอ้สิ่งที่มันหายไประหว่างทางตรงนี้ตัวของคุณเองจะสามารถเอาอะไรมาเสริมเรื่องนี้ยังไงเข้าใจไหมไพ่เลยบอกว่าทุกความสัมพันธ์ที่มีการขับเคลื่อนต่อไปมันจะมีอะไรที่ตกหล่นขาดระหว่างทางดังนั้นทุกความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบย่อมมีความขาดเสมอดังนั้นคู่ใดๆหรือสิ่งใดที่อยู่ด้วยคู่กันนานมากๆมันต้องมีการ maintenance มีการดูแลมีการรักษาบางอย่างที่ทำให้ความขาดมันไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือเป็นรอยแผลที่รู้สึกว่าเย็บไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ไพ่ใต้สำรับมันขึ้นเจ็ดไม้ เจ็ดไม้เนี่ยเมื่อพูดถึงความรักมันคือการที่ทำยังไงก็แล้วแต่ให้เราสามารถอยู่ในจุดของความสบายใจของกันและกันได้โดยที่เราไม่เหนื่อยตัวเองนะครับความพอดีนั่นเองนี่สิ่งที่ไพ่บอกเนาะดังนั้นถ้าเกิดคนมาเจอคลิปนี้ถามว่าพร้อมมีความรักไหมพร้อมแล้วแต่คุณต้องปรับช่วงของสี่ใบแรกที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้เมื่อคุณปรับแล้วเปลี่ยนได้และเข้าใจสิ่งที่ผมพูด คุณจะมีความสุขด้วยตัวคุณเองและความสัมพันธ์ของคุณเองนะครับโอเค <coughs> ขออนุญาตเรื่องเสียงด้วยนะฮะขออนุญาตเปิดไพ่ต่อไปเป็นไพ่ อืมผมกำลังลังเลระหว่างสองสำรับ ผมขอไพ่ขังแล้วกัน จริงๆไพ่ชุดเนี้ย <coughs> เป็นไพ่ที่ ไม่เคยใครฝันใครแล้วก็เอามาดูกัน ทำไมเขาถึงนำพาคุณมาเจอคลิปผมนะครับในการอ่านไพ่ในวันนี้เนาะ อยุติธรรม สาริกาลิ้นทองนะครับ ไสยศาสตร์ ความสำเร็จ ความสมบูรณ์โอ้โหความสำเร็จแต่ความสมบูรณ์ขึ้นคู่กันแล้วก็คว้าชัยชนะอยู่ข้างล่าง เขาจะบอกว่าคุณทุกคนที่มาฟังคลิปผมคุณสามารถประสบความสำเร็จหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ในปลายทางนะครับแต่คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่มันทำสิ่งที่เป็นปัจจุบันตอนนี้แม้กระทั่งตัวคุณหรือใครในชีวิตของคุณเนี่ย คุณทั้งคู่ย่อมมีความไม่ปกติหรือย่อมมีความบกพร่องของกันและกันดังนั้นเนี่ยเมื่อเจอกันแล้วเนี่ยหรือหรือได้เจอกันในอนาคตเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณจะ balance หรือพูดหรือจะทำยังไงให้มันสามารถขับเคลื่อนต่อกันไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมพูดคุณจะรู้ว่าคุณควรปรับและความรักที่ดีของคุณจะเกิดขึ้นได้นะครับนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะโอเค พลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของผมนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยและกดใครนะครับที่อยากสนับสนุนเรานะสามารถกดสมัครสมาชิกใต้แคปชั่นของคลิป YouTube ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ